พร้อมกันเรียกว่าตรัสรู้ช่วยพร้อมกัน เอาล่ะที่มันไม่เกี่ยวกับไม่มีไม่ต้องพร้อมกับสรรพสิ่งพร้อมกับตัวเห็นพร้อมกับตัวรู้
Together with the
มันจะได้ล้างพร้อมกันไปเราดับล้างว่างล้างพร้อมกันไปไง
resolve everything
อย่าไปแยกไม่จากสรรพสิ่งเออ
Don't separate disengaging.
อย่าไปจ้องที่จะไม่เกี่ยวกับไม่กันอย่างเดียว
Focus on
ระวังข้อนี้ด้วยเพราะว่ามันจะกลายเป็นตัวเอาหลุดเอาพ้นอย่างเดียวไง
otherwise you only be
ต้องพร้อมไปกับทุกอย่าง
with everything.
แล้วต่อไปมันจะหมดตัวขัดแย้งหมด
With everything.
หมดตัวขัดแย้งกับสังสารวัฏหมดตัวขัดแย้งกับอินทรีย์ชนะปัสสะสัมผัสกิเลสกรรมวิบากตรงไหนก็ตามทีมันจะหมดตัวขัดแย้งไปเลย มันจะกลายเป็นล้างพร้อมกันเรื่อยๆตรัสรู้ล้างช่วยกันเรื่อยๆพร้อมกันเรื่อยๆ อย่าแยกระวัง
For everything.
อย่าจ้องที่จะไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่อย่างเดียวให้พร้อมกับสรรพสิ่ง ให้มันเสถียรกันไปลูกเรียกว่าตรัสรู้ช่วยพร้อมกัน
Together.
ดีๆนะ สลายจุดบอดของตัวเองดีๆคำว่าจุดบอดคือมันจะเลือกเอาไง
Your
เออมันจะเลือกเอาเฉพาะไงเฉพาะดับเฉพาะหลุดเฉพาะจบ
to liberate,
ไม่ก็จะคอยจะเฉพาะไม่เหมือนก็จะแยกไม่จากสรรพสิ่งอยู่เรื่อยเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็แสดงว่ามันไม่เอาไม่อยู่เออมันกำลังเอาซ้อนอยู่มันจะผิดตรงนี้เรามีการเป็นจุดบอดตรงนี้แหละ ฉะนั้นสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยพร้อมมันไปกับสรรพสิ่ง
something from disengagement.
แล้วมันจะกลายเป็นว่างล้างพร้อมกันไปเองลูกอย่างนี้ดีๆ พร้อมไปกับตัวรู้ตัวเห็นพร้อมไปกับทุกอย่างอินทรีย์อายตนะสัมผัสผัสสะพร้อมกันไปทั้งหมด
Mind and everything.
เรียกว่าตรัสรู้ช่วยพร้อมกันไปอย่าแยก
To enlighten.
อย่าแยกตรัสรู้ออกจากสังสารวัฏเด็ดขาดเลยเอออย่าแยกตัดออกจากอะไร จำข้อนี้ไว้นะถ้ามันแยกออกจากอะไรแสดงมันเอาซ้อนน่ะนิสัยตัวนี้มันจะกลายเป็นนิสัยที่ปิดบังมหากรุณา
From anything, it
เออมันจะขวางมหากรุณาเลย
something. It is great compassion.
แต่นั้นให้มันพร้อมไปให้ได้อะ
So you have to
ทุกอย่าง
be able to be with everything.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่กับพร้อมมันไปเลยทุกอนุโลกธาตุเลยทุกอย่าง
Disengaging
พร้อมมันไปให้ได้
to be with
มหากรุณาจะได้สมบูรณ์แบบ
in the
ตรัสรู้ช่วยว่างล้างช่วยดับล้างช่วยไม่ใช่ดับหนีจากไม่ใช่ว่างหนีจากอะไร
and empty everything.
เออ
It is not
ไม่ใช่ตัดหนีจากอะไร
everything
ตัดช่วย
from everything. It is to help us.
ระวังมันจะมันจะสรุปแค่สรุปไงมันจะเอามันจะสรุปเอาสรุป
To make conclusion just
ให้สรุปให้
sake of conclusion
ไม่ใช่สรุปเอา
yourself. It is
ไม่ใช่ไม่ใช่จ้องจะสรุปเอาสรุปให้สรุปให้
for everything. It is not for the sake of conclusion.
ไอ้ไม่มีอะไรเนี่ยเออทุกอย่างไปด้วยกันเลยที่มันไม่มีอะไรเนี่ยนะก็ทุกอย่างไปด้วยกันดิ ไม่มีไปด้วยกันเลยเออนั่นแหละมหากรุณาไป
That is when you have great compassion.
โอเค ถ้าทิพย์ก็ยังฟังไม่เยอะเลยก็ สว่างสวายแล้วทางหยาบก็ไม่ต้องเยอะแล้วต่อไป แสดงว่าตัวเองของตัวเองตัวเองในตัวเองมันยังเยอะอยู่ พวกนี้แสดงว่าเห็นแก่ตัวเยอะอยู่ และ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอาเนี่ยพร้อมกันเลยลูกทุกอย่างก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยพร้อมกันเลยทุกอย่าง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่นี่ก็ดับล้างกันแบบสุดๆแล้วเออดับล้างกันแบบสุดๆแล้วว่างล้างกันแบบสุดๆแล้ว ขอมันพร้อมไปเท่านั้นเองมันไม่มีอะไรเยอะ นิดเดียวก็ต้องล้างตรงนี้ทิ้งไปเลยนิดนึงก็อย่าเอาไว้ไงล้างทิ้งให้หมดอ่ะ ประโยคไหนก็ไม่ใช่ให้เอาในประโยคนั้น ประโยคที่ล้างประโยคเอง นั่นแหละมันจึงจะว่างล้างตามๆกันไป น่ะมันเป็นมันเป็นฤทธิ์อย่างหนึ่งเลย ไอ้ดับล้างพร้อมกันไปเนี่ยมันมหากรุณาเนี่ยมันเป็น ทั้งหมดของฤทธิ์เลยในสังสารวัฏเนี่ย เป็นทั้งหมดของอภิญญาพิเศษเลยในสังสารวัฏเนี่ยรู้ไหม
Of special power.
ไม่ใช่แบบทีละอย่างสองอย่าง
Not only
เอามาพร้อมกันไปทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอภิญญาพิเศษเลย
this or that. Everything at once. Special power.
นั่นแหละมันไหม้ไปด้วยไหมเราเวลาอยู่อะ
You
เวลาคุยกันเงี้ย
while you are talking, while you are
แหล ใส่กันเงี้ยไหม้ไปด้วยเปล่า
being,
ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ไปด้วยไหมไม่ ชี้
living your life, living your life,
ไม่เห็นไหม้เลย
are you disengaging every time
เวลาแหลก็แหลอย่างเดียวเลย
where you are gossiping,
นี่ไปอย่างเดียว
going on with your life,
เป็นคุ้มเป็นแควเป็นเวรเป็นกรรมไปอย่างเดียววจีกรรมไม่ เห็น
going all over the place,
สรุปล้างไปด้วยเลยวะ
creating
ให้ใช้กับชีวิตทั้งชีวิตนี่แหละเออการเป็น
verbal karma,
การอยู่ทุกอย่างเนี่ยสรุปล้างไปเป็นทั้งหมดเลย
everything in your life, all the activities in your life, you have to disengage.
โปรดไป ด้วย
You have to bless.
ทำอะไรก็สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันเลยกับสิ่งที่ทำนั้นน่ะ
Do everything, about disengaging or engaging together
ถ้ามีไม่แต่ตัวทำอย่างเดียวมันจะเป็นกรรมเออกรรมใน
with everything you are doing.
การใช้ชีวิตไงลูก
Otherwise, you create a lot of
แล้วก็ สรุปล้างไปด้วยเนี่ยเออ ตรัสรู้ช่วยไปด้วยทุก
you create karma through all your activities.
พฤติกรรมการเป็นการอยู่ทุกอย่างเลยลูก
So better together.
ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันนี่แหละเรียกว่าเป็นมหากรุณาเลย
Disengaging or engaging together.
อย่าไปเลือกจะไปไหม้เวลาไหน
Everything.
ทุกเวลา
Don't choose any time
เออ
in particular to disengage.
ไอสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่มันทุก เวลาไงจะไปเลือกเวลา
Every time, all the time, don't have to choose
ไหน ไม่ได้ไปเลือกเวลาเสร็จงานก่อน
any particular time
คุณค่อยไปเดินไม่เกี่ยวกับไม่ไม่
that
ไม่โอ้
you have to finish your work, your task before you go on work and disengage and bless.
ยบักห่าเอ้ ย
No, it's not the way.
อย่างนั้นไม่เรียกว่าเสร็จงานแล้วเสร็จกรรม
It's not.
กรรมมันเอาไปแดกแล้วน่ะ
That is not when after you finish your work,
เออ มันไม่ต้องไปรอเวลาเลยมันไปทุกเวลาตลอดเวลาล้างไปตลอดเดี๋ยวมันจะได้ชำนาญ
you already are finished by karma. Still waiting until the end of your day to bless. You have to do it all the time.
ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันเลยอย่างนี้มันจะได้ชำนาญ
Related, not related, all the time.
ไม่งั้นมันจะมีแต่ตัวยุ่มหยิมจิตนึกจิตคิดจิตอารมณ์จิตรู้สึกจิตปรุงจิตแต่งอย่างนั้นอย่างนี้มันก็อย่างมีแต่กรรมไงมีแต่อารมณ์กรรม
Here, there.
อันนี้ไม่ไม่ได้บอกว่าอย่าอย่ามีกรรมนะมีก็มีไปก็สรุปล้างไปด้วยนี่เออ
Create
จะนึกไม่นึกจะคิดไม่คิดมันก็สรุปล้างไปด้วยสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันทั้งนึกไม่นึกทั้งคิดไม่คิดนั่นแหละทั้งรู้ไม่รู้นั่นแหละเออก็พร้อมกันไปนั่นแหละ
together while you are creating karma, you dissolve it as well.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวมันก็ทั้งตัวไม่เกี่ยวเองอย่างนี้ก็ไปด้วยกันนั่นแหละจะรู้ไม่รู้ก็ไปด้วยกันนั่นแหละคิดไม่คิดก็ไปด้วยกันนั่นแหละ
Knowing or not knowing, thinking
สรุป เนื้อหาตรัสรู้ไปด้วยกัน
make conclusion, the essence of enlightenment together
อย่าไปแยก อย่าไปมองว่าอะไรมันมีไม่มีอะไร
with all the karma that you created.
มันหมดไม่หมด
Don't choose
เพราะสังสารวัฏนี่เมื่อมันยังมีอยู่มหากรุณาต้องขับเคลื่อนเรื่อยๆ
Don't just see if there is something or not having something to bless.
อย่างมองไปเฉยๆนี่ก็ใช้ไม่ได้แล้วใช้ไม่ได้เลย
Looking there
ไปแช่แล้วเนี่ย
or looking
มองไปนิ่งๆนี่ก็ใช้ไม่ได้เลยมันไม่ได้ไม่ได้ล้างเลยยังมีอะไรนิ่งๆอยู่อะไรในเฉยอยู่เลย
dry, that stillness,
มันใช้ไม่ได้เลย
create
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่นี่มันจะไม่เกี่ยวกับนิ่งไม่นิ่งไม่เกี่ยวกับเฉยไม่เฉยไม่เกี่ยวกับรู้ไม่รู้ไม่เกี่ยวกับคิดไม่คิดไปเลย เนี่ยมันจะกลายเป็นไร้ร่องรอยล้างไปเรื่อยๆว่างล้างไปเรื่อยๆคิดว่าดูเฉยๆแล้วใช้ได้แล้วมันใช้ได้ไงอ่ะ
conclusion together whatever you If you think that
อะไรในเฉยอยู่แล้ว
without thinking anything, that is okay, it's not.
เออ มันไม่มีแล้วเฉยไม่เฉยอ่ะ อุปทานมันสร้างขึ้นไงตัณหาอุปทานมันสร้างขึ้นไง
There is
ไปแช่ไปซึม ไปทรง
no such thing as stillness or indifference.
อนัตตามีเฉยเหรอ
Only
อนิจจังมีเฉยเหรอ
to attachment.
ทุกอย่างมันอนิจจังหมดไงลูกทุกสภาวะลักษณะจิตธาตุขันธ์ธรรมอนิจจังหมดเลย
Different.
มันไม่มีเฉยของจริงไม่มีสงบของจริง
There is
ไม่มีนิ่งของจริง
stillness or indifference.
มันไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเอง
There isn't anything, even the nothing itself.
ก็ไปสร้างขึ้นไง
Because
ตัณหาอุปาทานมีสร้างมันขึ้นไง
that desire and delusive attachment
แล้วตัณหาอุปาทานก็ไปอยู่กับมันอยู่กับนิ่งอยู่กับเฉย
desire
เห็นไหมอยู่กับสงบ
and attachment create
ตัณหาอุปาทานเป็นผู้สร้างมันหมดเลยนะ
stillness, the concept of stillness,
อนิจจังมีสงบไม่สงบเหรอ
of indifference, and you stay
มันไม่มีทั้งสองอย่าง
the desire and attachment
แต่คำว่าสงบไม่สงบแล้วมันถูกไอ้โมหะตัณหาทิฏฐิปรุงแต่งขึ้นตรงนั้นไง
and indifference.
ให้ความหมายให้ความเห็นให้ความหมายปรุงแต่งขึ้นสร้างขึ้นเท่านั้น อนิจจังนั้นไม่มีนะสงบไม่สงบอ่ะเออ
Stillness and indifference.
แต่นั้นไอ้ที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองเลยกันเรื่อยๆ
Not related to even the non-relating itself. You have to
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองอ่ะกันเรื่อยๆหน่อยเออ
not grasping the non-grasping
แล้วมันจะเลิกเอาหมดเลยทุกอย่างสภาวะจิตสภาวธรรมมันจะไม่ใช่การเอาซ้อนเลยทีนี้
constantly. And you won't grasp anything, even any condition of body,
มันจะกลายเป็นคลายทิ้งคลายละเออคลายไม่เอาคลายละ
anything, no grasping, overlaying.
นั่นแหละมัน จะเริ่มไร้ร่องรอยล้างสังสารวัฏไปแบบนี้
And it will be relaxing,
ดีๆ
that level of relaxing, dissolving the samsara.
แล้วสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยมันก็ไม่มันก็ไม่ไม่มีลักษณะจะแบ่งแยกจากสังสารวัฏด้วยไม่มี มันไม่มันไม่อยู่ในฐานะจะแบ่งอะไรเลย หรือจะแยกอะไร มันคือสิ่งที่ไร้ร่องรอย หรือเรียกอย่างนึงว่าว่างล้างสังสารวัฏนั่นเองมันคือสิ่งที่ไร้ร่องรอย มันเลยพวกนิ่งไม่นิ่งไปแล้วมันเลยพวกเฉยไม่เฉยไปแล้ว ไม่เกี่ยวว่าไม่ไม่ไม่เลยล้างพร้อมการเดินในตัวรู้อย่างเดียวมันใช้ไม่ได้ ตัวรู้อย่างเดียวมันใช้ไม่ได้อะ แล้วตัวเพ่งรู้อย่างเดียวก็ใช้ไม่ได้อีกนี่ตัวเวรตัวกรรมเลย ตัวหาตัวเหวอะไรอยู่นั่นแหละ ตัวรู้อย่างเดียวมันก็ตัวสร้างกรรมตลอด ไหม้ไปเรื่อยๆดิสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้กันตลอดไม่ได้ล้าง ไปพร้อมตัวรู้สิ่งถูกรู้ตัวรู้และสิ่งถูกรู้มันจะได้ล้างพร้อมกันไปเออ ไหลลงรอยล้างพร้อมกันไป มีแต่ตัวรู้ไปดุยๆตัวเวรตัวกรรมเลยตัวสร้างเวรสร้างกรรมอ่ะตัวปรุงตัวแต่งตัวภาษาตัวกระทบเลยตัวรู้ นั่นแหละตัวคอยอยู่แล้วตัวรู้อ่ะ อยู่กับตัวรู้อ่ะ มันยังมีตัวคอยอยู่อยู่ นั้นสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้เนี่ยมันจะล้างตัวคอยอยู่กับตัวรู้ให้ เออ ตัวคอยอยู่กับตัวรู้เนี่ยมันจะโดนล้างให้ เนี่ยจุดเริ่มต้นของชาติปิทุกขาเลยการเกิดแห่งทุกข์แหละ นี่แหละมันจะได้ไล่ร่องรอยล้างก่อนที่จะไปรู้เออ จะได้ล้างไอ้ตัวหลงอยู่ไปตัวเขาอยู่หลงอยู่ว่าเออ ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่กันเรื่อยๆสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่กันเรื่อยๆหน่อยทุกอย่าง แล้วมันจะล้างตัวเขาอยู่ซ้อนอะไรอะไรเขาอยู่ก็ตัณหาเออ มันไม่มีตัวตนของจริงแล้วมันมีแต่สภาวะตัณหาที่คอยคอยคอยอะไรกับอะไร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 นั่นแหละเรียกว่าเป็นตัณหาลักษณะ ลักษณะแห่งตัณหาสภาวะตัณหาภาวะตัณหาเออตัวตนจริงไม่มีหรอกมันมีแต่ตัณหาอุปโลกการคอยอยู่ อะไรกับอะไรอะไรกับอะไรอะไรกับอะไร ตัวรู้นี่ยังเป็นปลายเหตุอยู่เลยตัวรู้ยังเป็นแพะรับกรรมอยู่เลย ตัวรู้เนี่ย ยังเป็นปลายเหตุอยู่เลยตัวรู้เนี่ยไอ้ตัวต้นเหตุก็ตัวไปคอยรู้ไง ไอ้ตัณหาเนี่ยมันคอยรู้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 นั่นแหละ เรียกว่าตัณหามันเสี้ยมตัวรู้ไง ตัวรู้ยังเป็นปลายเหตุอยู่สิ่งถูกรู้ก็ปลายเหตุหมดเลย มันดับล้างไอ้ตัวไม่เคยรู้นี่ไม่ใช่ไปดับล้างตัวไม่ใช่ไปดับตัวรู้ไม่ใช่ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันเนี่ยมันจะไม่เป็นตัณหาไม่เป็นตัณหาซ้อนตัวรู้ตัวเห็น อินทรีย์นะสัมผัสมันไม่เป็นตัณหาซ้อน นั่นแหละเรียกว่าดับล้างล่ะเออ ไปพร้อมกัน ไม่ใช่ไปจัดการกับตัวรู้ ตัวรู้ยังเป็นแพ้รับกรรมอยู่เลย อะไรที่มันไปคอยรู้ว่าภาวะตัณหาเองนี่มันเสี้ยมตัวรู้อยู่ คอยรู้คอยรู้คอยรู้ตัณหามันเสี้ยม ตัวรู้นี่ยังเป็นแพ้รับกรรมอยู่เลย ยังเป็นปลายเหตุยังไม่ใช่ต้นเหตุของจริงนะตัวรู้เนี่ย ลักษณะที่ไปคอยรู้นี่แหละเขาเรียกว่าเป็นตัณหาลักษณะ ตัวผู้สร้างตัวผู้เสวยผล ตัวผู้สร้างตัวรู้ตัวผู้ปรุงแต่งตัวรู้ แล้วก็เสี้ยมตัวรู้ให้ไปรู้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 กระทบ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  รู้อะไรกระทบไปนั่นรู้อะไรก็ชนกันนั่นรู้อะไรก็กระทบผัสสะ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  เวทนาตามมานิวรณ์ตามมา แต่นั้นท่านตรัสรู้ให้เนี่ยท่านไม่ให้ไปฝึกไม่ได้ไปฝึกตัวรู้ ไม่ได้ไปเจริญตัวรู้ไม่ได้ไปฝึกตัวรู้ท่านตัดให้เนี่ย ท่านตัดสมุทัยซ้อนตัวรู้ให้เนี่ย ยุติตัณหาซ้อนให้ทั้งตัวรู้ไม่รู้หาเหวอะไรก็ตามทีนั้นแค่ยุติตัณหาซ้อนให้ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่กันตลอดเออมันจะได้เลิกซ้อนอินทรีย์ซ้อนเจตนะ แล้วมันจะกลายเป็นไร้ร่องรอยล้างหรือว่างล้างดับล้างว่างล้างกันไปเอง ไม่ใช่ไปฝึกรู้ให้นิ่งนิ่งในรู้มันก็เรียบร้อยเลยมันก็ตัณหากบดานอยู่กับตัวรู้นั่น เป็นภพเป็นภูมิอยู่นั่น ของจริงเนี่ยมันไม่มีนะโง่ฉลาดนะ ไม่มี ตัณหามันเสี้ยมเท่านั้นเลยให้โง่ให้ฉลาดไปเรื่อย ขนาดกลางๆก็ยังไม่มีเลยนิพพานเนี่ยมันไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเอง ไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเองนิพพานเนี่ย ขนาดกลางๆก็ยังไม่ใช่เลย ต่อไปมันจะได้กลางแบบไม่ใช่อะไรในกลางเออนั่นแหละ ไม่ใช่กลางตรงกลางกลางอะไรในกลางมันกลางได้ไง ตัณหากลางเนี่ย กลางแบบไม่ใช่อะไรในกลางต่อไปมันก็ มันไม่เกี่ยวอะไรตรงกลางไม่ตรงกลางมันจะ ถ้ามันไม่เกี่ยวมันก็ต้องตัวไม่เกี่ยวเองก็เรียบร้อยแหละ มันไม่มัวแต่ตรงกลางตรงริมอยู่หรอกเออ ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่กันเรื่อยๆอย่าแค่ไม่ ถ้าแค่ไม่เดี๋ยวมันจะไปตันอยู่ตรงดอก คล้ายดับแต่มันคือดอก ไม่ใช่ดับของจริงมันคือดอกเอาไว้ไง ตรงนั้น มันคล้ายดับ แต่มันคือดอกมันไม่ใช่ดับ ดับจริงๆมันไม่ใช่อะไรในดับ
Has no meaning.
นิพพานเนี่ยไม่จัดว่าเกิดและดับไง นะที่มันมีดับมี
Cannot be classified.
ไม่ดับมีดับมีดับก็เพราะมันมีตัวผู้สร้างอะไรเออ
It is still a desire
ตัวตัณหาตัวเสี้ยม
or arising. There's still a desire, desire that is forming no desire, that it is arising.
เนี่ยพร้อมไปเลย รู้ไม่รู้ก็พร้อมกันไปนี่แหละสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่พร้อมกัน
There's there's
ไป
knowing or not knowing,
เดี๋ยวเขาก็
or the sensation
ล้างตัวซ้อนให้เองเออยุติตัณหาซ้อนให้เอง
and it will help dissolve the any desire that is internal in the
คุยภาคทิพย์ไม่ได้ไม่ได้เยอะขนาดเหมือนกับภาคหยาบ ภาคหยาบมันเยอะ
The being other dimension.
มุมนั้นมุมนี้มันเยอะ ภาคทิพย์ก็คลายออกก็ตามนั้นเลย ฟังแล้วคลายทิ้งคลายก็ตามนั้นเลยก็แค่นั้นแหละ
After they
มีเยอะแยะอะไร นั้นโปรดภาคทิพย์ก็จะง่ายกว่าโปรดภาคหยาบนั้นก็จงรีบๆตายหากันเยอะๆหน่อย
Bless, bless
มันจะได้โปรดง่ายๆหน่อย
the beings in other dimensions are much easier than human beings.
จองคิวเลยนะ
You all should die,
จองคิว
die sooner. Make the reservation
อ่ะทีละคลิกนิดเดียวเลย
to, to talk, to bless.
จ้าทิ้งจ้าแล้วมันรวมอีกไม่ได้เลย
For the beings in other dimensions,
รวมอีกมันก็ไม่ จ้า
after they, they listen, they open and they
เพราะพอเริ่มปล่อยตัวปล่อยเองปล่อยทิ้งปล่อย
when they let go, they see
เองคลายทิ้งคลายเอง มัน
the light shining.
สว่างสวยออกเลยไร้ร่องรอยออกเลยแหละมันรวมอีกไม่ได้เลยพอรวมอีกปั๊บเนี่ยมันอืดผืดพอมเลยภาคทิพย์อ่ะ
Close up again.
กลายเป็น
Because they can see
ผืดพอมขึ้นมาเลยอ่ะ
oh,
คือพอมันคลายออกแล้วเนี่ยมันมากำออกแล้วมันจะเริ่มหนืดเริ่มหนักมันก็ไม่เอาไปเองภาคทิพย์มันง่ายขนาดนั้น
So for the beings from other dimensions,
ไอ้ภาคหยาบมันก็คือมีของหยาบเยอะ
for humans, we are still very
โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ตัวซ้อรู้นี่แหละ
flesh and blood. We also
ติดในตัวรู้ติดในวิถีญาณแล้วมันก็ซวยทั้งปีทั้งชาติ
the desire, the desire that overlaying the creation of the knowing.
ทุกวันนี้ไม่ได้สอนเรื่องตัวรู้เลยไม่ได้สอนเรื่องโง่เรื่องให้ใครฉลาดอะไรเลย และไม่ได้สอนให้ใครมีปัญญาด้วยทุกวันนี้ ไม่ได้เสี่ยมให้ใครมีปัญญา ทุกวันนี้จบให้อย่างเดียว
To have wisdom either. I only
ไม่ได้เสี่ยมให้ใครเป็นอะไรไม่ได้เสี่ยมให้ใครเป็นใคร
I'm not
ไม่ได้เสี่ยมให้ใครมีปัญญาไม่ได้เสี่ยมให้ใครฉลาด
To have knowledge.
ไม่ได้เสี่ยมให้ใครเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้ผู้เบิกบาน ไม่ได้เสี่ยมให้เป็นอะไรจบให้อย่างเดียวทุกวันเนี่ย
The one who knows. I'm not making anyone to become.
ขนาดไหม้ก็ยังไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้เลย ไม่ได้เสี่ยมให้ใครไปคอยไหม้อะไร
Disengage. I'm not telling anyone
หรือไม่ได้เสี่ยมให้ใครไปคอยไม่ไหม้อะไร
or not disengage.
ขนาดไหม้ก็ยังไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้เลยเออ
Even
ไม่ได้เสี่ยมให้ใครไปไหม้ไม่ไหม้อะไร
disengaging, engaging, I'm not encouraging anyone to disengage.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละไม่ละ
It isn't
ไม่ได้เสี่ยมให้ใครไปละไม่ละอะไร
I'm not telling anyone
จบให้อย่างเดียว
disengage.
ทุกวันนี้ทุกเวลานี้
I only
ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เลยสิเออไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เลย
Disengage.
ไม่ใช่ไม่คือไม่ถ้าไม่คือไม่แล้วซวยแล้วทีนี้มันจะเริ่ม drop เริ่ม drop เริ่มบล็อกตัวมันเองแล้วเริ่มตันแล้ว
Disengage. If you are disengage, be aware of disengagement means that you are blocked, you are stuck.
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวก็คือไม่เกี่ยวเอาแล้วถ้าไม่เกี่ยวคือไม่เกี่ยวมึงก็เริ่มซวยละเริ่มปฏิเสธสังสารวัฏแล้วทีนี้
It is not related.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวมันก็ทั้งตัวไม่เกี่ยวเองไม่ได้เสี้ยไม่ใครไปไม่เกี่ยวอะไร แม้แต่ไม่เกี่ยวก็ยังล้างตัวไม่เกี่ยวเองสิ่งที่มันไม่เกี่ยวมันก็ทั้งตัวไม่เกี่ยวเองไม่ใช่ไปไม่เกี่ยวอะไร
Or related.
นี่แหละมันจบไงลูกจบตัวจบเอง
How to end
ยุติตัวยุติเอง
stop the
สิ่งที่มันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
The
ไม่ได้เสียมไม่ได้สอนให้ใครไปไม่มีอะไร
Not teaching anyone not having anything.
จะบอกว่าไม่มีก็นั่นแหละมีแล้ว
If someone saying that I'm not having anything,
ก็มีที่ว่าไม่มีนั่นแหละ
they have they have
ทิฏฐิมันเป็นทิฏฐิ
that is still an idea, still a notion.
ถ้าบอกว่าไม่ยึดนั่นแหละยึดแล้ว
If someone say that
ยึดไอ้ที่ว่าไม่ยึดนั่นแหละแล้วมันเป็นทิฏฐิ
that person
นั่นสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดนิพพานเนี่ยมันไม่มีไงทั้งยึดไม่ยึด
with Nibbana there is
นั้นการที่คุณมียึดมีไม่ยึดก็เพราะคุณมีทิฏฐิมีตัณหาทิฏฐิ
but if you still have the idea
มีอุปทานทิฏฐิ
attachment or not attachment, it means that you still have
นิพพานเนี่ยไม่มีทั้งไม่ไม่ไม่ ดังนั้นการที่คุณมีทั้งไม่มีทั้งไม่ไม่มันก็คือมันมีอุปทานมีตัณหามี
If you still
โมหะ
either engaging
ตัณหาทิฏฐิอุปทานทิฏฐิ
it means that you still
มีที่ไหนเล่าไม่
you still have
นั้นพอไปแค่ไม่มันก็เลยมีไม่อ่ะ
idea of engaging or disengaging.
ก็ยังบอกอยู่แล้วไงก็ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปเลยเรียบร้อยเลย
Disengaging,
มันจะไม่มีทั้งไม่ไม่ไม่เออ
disengaging, the disengaging is or disengaging or engaging.
ดีๆนะลูกนะจะสรุปละสรุปล้างสรุปเองดีๆ
Conclusion that you
แล้วก็พร้อมกันไปทุกอย่าง
together.